คุณทักษิณเดี่ยวใช่ไหมคุณทักษิณเดี่ยวใช่ไหมเขาไปเวที Exclusive Talk ของเนชั่นผ่าทางตัน
เออ เออ เออ
ว่าคุณทักษิณแล้วทางตัน ไม่ต้องไปผ่าใครหรอกผ่ามึงนั่นแหละ คือถอยออกไปจากการเมืองอะ
อีพี่ติง
กลับไปเลี้ยงหลาน
เออ
กลับไปเลี้ยงหลาน
เออ
แล้วชีวิตแม่งจะสงบยิ่งกว่านี้
อืม
ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณพูดเนี่ย คุณทักษิณเนี่ยลืมไปแล้วว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในปี สมัยตัวเองเป็นนายกแล้วยุคนั้นอ่ะเป็นยุคที่คุณทักษิณทำอะไรได้เยอะเลย ทำอะไรได้เยอะเลย แล้วก็คุณทักษิณอยู่ในรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยก็เปิดโอกาสให้ทำอะไรได้เยอะเลย แล้วก็มาถึงปีนี้เนี่ยโดนรัฐประหารไป2ครั้งโดนรัฐธรรมนูญของมีชัยปี
อืม
60 เนี่ยกดอยู่หมัดเลย นะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิติสงครามเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยกดอยู่หมัดเลยคุณทักษิณพูดไปก็ คือเทศนาในสิ่งที่ตัวเองไม่เชื่อแล้วอะ จะผ่าทางตันการเมืองอะไรตัวเองยังไม่เชื่อเลยแก้รัฐธรรมนูญยังไม่แก้เลยผ่าทางตันอะไรก่อน ก็ได้แต่เหมือนกับคนแก่มาเล่าอะไรให้เราฟัง ใช่ไหม มาเล่าให้ฟังแล้วก็คาดหวังต่างๆนานาหรือเดาอะ เดาเรื่องการเมืองอะคุณทักษิณวันนี้คือคุณทักษิณเนี่ย คือความรู้ก็มีแต่ควรจะปรึกษาแบบไม่ต้องพูดอะคือไม่ต้องพูดอะไรเลยเพราะว่าพอพูดแล้วคนก็หมั่นไส้ด้วยหนึ่งหมั่นไส้ด้วยสองพูดแล้วก็เรื่องย้อนเข้าหาตัวเองด้วย นะแต่อย่างที่บอกนะเขามีปากเป็นเลิศอ่ะพอเขาพูดทีมันก็มีข่าวอ่ะใช่ไหมเพราะว่าการที่เขาพูดอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเพราะว่าคนอยากฟังเยอะว่าหลังจากโดนฮุนเซนอัด ไปหนักๆเนี่ยจะพูดอะไรบ้าง
อืม
หลังจากโดนเพื่อภูมิใจไทยซึ่งเขาคิดว่าไม่มีวันเลยที่จะถอนตัวเนี่ย มันถอนจริงเนี่ย เขารู้สึกยังไงคนก็เลยรอเขาฟังเขาเยอะเขาพูดเยอะถูกไหม สุดท้ายก็อย่างที่คุณเห็นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ มันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่เลย เพราะว่าคุณทักษิณวันนี้เนี่ยที่พูดเนี่ย ไอ้ Entertainment Complex ก็ถอนแล้ว
อืม
รอคุณอุ๊งอิ๊งจะกลับมาซึ่งคุณทักษิณบอกว่า เขาเชื่อว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไว้นะเพื่อลดกระแส เรื่องนี้แล้วเชื่อว่าอุ๊งอิ๊งจะกลับมา ฟังเท่านี้เนี่ยเราก็รู้แล้วอย่างที่ผมเคยบอกคุณว่า คุณทักษิณเนี่ยก็พูด positive ไว้ก่อน positive ไว้ก่อนเพื่อให้ตอนนี้
อืม
คนจะได้ไม่บ่นว่ามันเป็นทางตันมันมีทางตันก็พูด positive ไว้ก่อนแต่รู้แล้วว่าตัวเองก็มีทางออกไว้แล้วมีชัยเกษมอยู่ หรือไปไม่ได้ถึงที่สุดก็ยุบสภาให้อาจารย์ชัยเกษมยุบสภาถ้ากรณีมัน
อืม
worst case scenario เนี่ย ก็พูดได้ประมาณนี้ ผมคิดว่าเรื่องที่เข้าเขาที่น่าจะดี ขึ้นได้ก็คือเรื่อง รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายอันนี้ก็พูดตรงไปตรงมานะ อันนี้น่าจะเป็นทีเด็ดอีกทีเด็ดหนึ่งของพรรคเพื่อไทยแต่มีรายละเอียดให้ถกเถียงกันอยู่นะแต่ก็น่าจะลดรายจ่ายได้จริงสำหรับประชาชนในกรุงเทพ
อืม อืมอืม อืม
ในระยะหนึ่งแต่อนาคตข้างหน้าก็ต้องมาจ่ายภาษีกันอานเนี่ยก็ต้องมาร่วมกัน
อืม
เหมือนเดิมก็ไม่ว่ากันเพราะว่าผมฟังมาทั้งหมดแล้วพูดเรื่องภูมิใจไทย
อืม
พูดเรื่องคุณอนุทิน ว่ากระทรวงมหาดไทยนี้ก็เป็นอุปสรรคในการผลักดันนโยบายหลายอย่างของพรรคเพื่อไทย
เอออืม
อันนี้ผมเห็นด้วยแกผมเห็นด้วยคุณทักษิณว่า ภูมิใจไทยตอนอยู่ก็เป็นอุปสรรคเขาจริงๆหลายเรื่อง เขาจะให้เอาเอ็นเเพจก็ไม่เอาอะไรเงี้ย
อืม
แก้รัฐธรรมนูญก็ไม่แก้ให้ ช่วยเรื่องพรบสภากลาโหมแก้เรื่องจริยธรรม ไม่เอาหมดเลยอันนี้ขวางนี่ก็ คือภูมิใจไทยนี่ก็ขวางเขาจริงอันนี้ยอมรับคุณทักษิณพูดก็จริง
ปฏิเสธไม่ อืม
ปฏิเสธไม่ได้แต่ถามว่าวันหนึ่ง ถ้าภูมิใจไทยจะกลับมาร่วมรัฐบาลทักษิณเอาอีกไหมทักษิณบอกทักษิณก็เอาอีกอ่ะ
ก็แน่ป่ะ
ว่าการเมืองมันก็ต้องมีทั้งหลักคณิตศาสตร์ แล้วถามว่าถ้าร่วมกับพรรคประชาชนได้ไหมเขาบอกว่าสีแดงกับสีส้มมันรวมกันมันจะเป็นสีแสดช้ำเลือดช้ำหนอง
เออ เออ
แล้วก็พรรคประชาชนก็วุ่นวายก่ายกองกับสถาบันซึ่งผมเนี่ยได้รับ
อืม
พระเดชพระคุณมาในการ นิรโทษกรรมอะไรต่ออะไรมาเพราะนั้นผมก็จะไม่ได้ทำงานร่วมกับพรรคประชาชนอันนี้ก็
อืม
คุณเห็นไหมคือคุณทักษิณก็แสดงตัวตนที่ชัดเจนในพศนี้
อืม
นะก็แสดงตัวตนได้ชัดเจนในพศนี้แต่ว่าถามว่าว้าวไหม ผมไม่มีอะไรว้าวแล้ว และในระยะรัฐบาลเนี่ยผมเรียกว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลรักษาการเพื่อรอยุบสภาเนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรว้าวนะนอกจากไอ้20
อืม
บาทตลอดสายแต่ยังเถียงกันอยู่
อืม อืมพี่ติ่งั
ย งเถียงกันอยู่
ไอเรื่องที่คุณทักษิณพูดเนี่ยคือเนื่องจากแกพูดตอนนั้นคือดาวอังคารมันผ่านไปแล้วเนาะก็เลยแบบเอามาขอขมวดเพราะว่ามันมี2จังหวะนะจังหวะที่คุณทักษิณพูดบนเวทีเนชั่นใช่ไหมที่3บก.เขาถามความเชื่อมั่นแกความเชื่อมั่นในตัวเองของแก ยังคงเส้นคงวาต่อให้มั่นใจน้อยลงแม่งก็แสดงไม่ได้นะพี่
เขาเรียกใจดีสู้เสือเว้ยเขาเรียกใจดีสู้เสือเว้ยในจังหวะสถานการณ์แบบนี้มันต้องการพรรคเพื่อไทยคนใดคนหนึ่งออกมาพูด
อืม เออ มันน้อยกว่านี้ไม่ได้
ให้กองกำลังฮึกเหิม ให้พรรคฮึกเหิม
อืม
ให้พวก supporter ทั้งหลายเนี่ยฮึกเหิม ไม่มีใครพูดได้ดีเท่าคุณทักษิณ
อืม
คุณจะเอาคุณแพทองธารมาพูดเหรอสถานการณ์อย่างนี้ตัวเองยังจะเอาไม่รอดเลยจะให้
อืม อืม อืม
คุณภูมิธรรมพูดเหรอ มันไม่ได้ต้องคุณทักษิณมันต้องการสร้างความฮึกเหิมนะ
อืม
เวทีที่เนชั่นจัดวันนั้นเป็นเวทีที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ต้องการ motivate ความฮึกเหิม ก็มีคุณทักษิณเท่านั้นที่จะพูดแล้วให้
อืม อืม
พวกที่บอกว่าเอ้ย กูยังมีของอยู่ไปด้วยกันอย่าเพิ่งแตกแถวนะเว้ยอย่าเพิ่งแหกมุ้งออกไปนะเว้ยใช่ไหมแล้วคุณทักษิณก็ทำหน้าที่นั้น
อืม เออ เออซึ่งแกมีประโยคที่แกพูดถึงตัวแกเองเนาะอย่างตอนที่เขาถามถึงเรื่องนายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมแล้วก็แบบเอ้ยแล้วจะเรียกความเชื่อมั่นยังไงระหว่างนี้ใช่ไหมแกบอกพ่อนายกอยู่นี่เออแม่งสัญชาตญาณว่ะ
อืม อืม
เออแบบเฮ้ยผมอยู่เออ
ใช่ ใช่ คุณทักษิณเนี่ยเขาไม่ตายไมค์นะเว้ย <chuckles> มึงถามอะไรมามึงเก่ามาจากไหนเนี่ยเขาไม่ได้ตายไมค์หรอก
อืม
<chuckles> เขาเนี่ยเป็นคนชอบพูดอยู่แล้วนึกออกว่าเขาเป็นนักพูดเป็นคนชอบพูดอยู่แล้ว เขาก็พูดชัดเจนว่าเขายังอยู่เพราะเขารู้ว่า
ถ้า
ให้ลูกสาวเขา สร้างความเชื่อมั่นเนี่ยคงไม่ได้เขาต้องเชื่อมั่นแล้วเขารู้ว่าคนกลางๆทั่วไปเนี่ยเริ่มไม่มั่นใจลูกสาวแล้วเพราะนั้นต้องการให้พ่อ พูดแทน ว่า เอ้ยยังไหว ลูกกูเนี่ยยังไหวเพราะว่ากูยังอยู่ครับ แล้วกูไม่ปล่อยลูกกูตายแน่ครับนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขาก็เลย
อืม เออ
คุณทักษิณก็เลยคิดว่าตัวเองต้องพูดเรื่องนี้ต้องพูด อืม
อืมแล้วก็แบบแกในทุกๆการแบบเรียกความเชื่อมั่นแกจะดึงมาที่ตัวแกหมดเนาะอย่างเขาถามเรื่องอะไรนะแกก็บอกผมยังอยู่ผมไม่โง่หรอกแล้วก็มีอีกท่อนหนึ่งที่แกบอกว่าอ๋อเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่านายกได้มาวัฒนธรรมใช่ไหมเออก็คงได้ทำเต็มที่ใช่ไหมคะ
อืมอืม อืมอืม
เออพิธีกรก็ถามเรื่องของแบบมันจะได้ผลไม่ได้ผลแกบอกมันต้องได้ผลสิพ่อช่วยอยู่แล้วคงนึกออก
อืม อืม
ช่วยประเทศช่วยประเทศ <laughs> ไม่ได้ช่วยลูกสาว
<laughs> ช่วยลูก
เอาเออมั่นใจทุกดอกเอ้ยเอ้ยซึ่งอันนี้คือบทแกนะแล้วแกทำได้ดีด้วยเนาะพี่ติ่งแต่ทีนี้แกก็พาดพิงคนเยอะ
เออ
<laughs> ทั้งที่แกพูดเองแล้วก็ที่คนอยากจะรู้ด้วยทั้งฮุนเซนทั้งอนุทินและภูมิใจไทยเออ
ก็ แล้วแกไปพาดพิงคนที่ยังไม่ตายเขายังอยู่เขาก็ต้องซัดแกกลับอยู่แล้ว นึกออกป่ะ
แบ่งประเภทนี้เหรอ
<chuckles> มันก็
ไปพาดพิงคนที่ยังไม่ตาย
มันก็ต้องโดนอ่ะ เออก็ต้องโดนอ่ะเขาก็ต้องเอากลับอยู่แล้วใช่ไหมไปพาดพิงใครคุณเซนเหรอ คุณเซนตอนหลังเนี่ยพูดมาไม่ค่อยเป็นข่าวอะนะ <chuckles>
เออตั้งแต่รอบ3-4
คือพูด
ชั่วโมงนั้นใช่ไหมเออ
เออมันไม่เป็นข่าวเราก็รู้ว่านี่พูดไปเรื่อยผมก็จะบอกคุณว่าเดี๋ยวทักษิณจะพูดอีกไม่กี่วันเนี้ก็จะไม่เป็นข่าวเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรที่จะพูดเป็นข่าวได้แล้วอ่ะ
เออ
ถ้าทักษิณบอกว่า
เออ
จะนิรโทษกรรม นะเอาร่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ย ที่มันรวมคดีการเมืองหลายๆคดีเข้าไปด้วย อย่างเงี้ยจะต้องเป็นข่าวอย่างเงี้ยจะต้องเป็นข่าวว่าทักษิณเนี่ย
อืม อืม
เว้ยมันดูแล้วมันก็ยัง มีมวลความกล้าของตัวเองอยู่ มีมวลฟังเสียงคนส่วนใหญ่อยู่มีมวลอะไรต่ออะไรพวกนี้แต่ว่ามันไม่มีหรอกมันไม่มีเพราะว่า
เออ
action มันไม่มีมันมีแต่คำพูดแล้วก็พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยมันไม่มีแล้วไงอืม
อืม อืมซึ่งเอาของฮุนเซนเนอะจะสั้นหน่อยนะที่แกคือแกก็ออกมาแก้หมดทุกดอกเหมือนกันเนาะใช่ไหมแกก็คือสัมพันธ์ก็จบแค่นี้นู่นนี่นั่นคือ
อืม
แต่ถ้าเทียบกันอ่ะคุณแพทองธารพยายามจะสร้างความเชื่อมั่นแบบนี้ก็ไม่ได้ไม่เท่าพ่อเนาะเวลาพูดถึงเรื่องของเสียงฮุนเซนอืม
ไม่ได้ดิ คุณแพทองธารเนี่ยเขากำลังเชียงอยู่มึงเข้าใจป่ะเขาเชียงอยู่มึงใช่หันหลังกลับมาบอกกูสู้เหรอตอนนี้เขาเชียงอยู่นะเว้ย
อ่า
เขาเชียงอยู่ คุณทักษิณก็ไม่ได้เชียงเขาก็พูดได้เพราะว่ากูไม่ได้รับผิดชอบเลยเลยครับ กูเป็นพ่อนายกครับกูไม่ได้รับผิดชอบเลยเลยครับ
ได้เหรอ
ก็พูดได้เลยทำไมอ่ะก็พูดได้เลยคือนายกกำลังเชียงอยู่กูกำลังเชียงอยู่อยู่ให้หันกลับมาสู้ค่ะสู้อยู่สู้ต่อ
เอ้ย
มันก็ไม่ได้ป่ะวะ ก็
ไม่ใช่หมดนายกปะวะสู้ค่ะสู้อยู่สู้ต่อ
ไม่ได้ ไม่ได้เพราะนั้นเนี่ย
เออ
คุณทักษิณเนี่ยเขาก็พูดไปเรื่อยแล้วตอนหลังเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ย เอามาเป็นสาระเอามาเป็นหัวข้อข่าวเอาเป็นแคปชั่นได้ ไม่กี่ประเด็นแล้วเพราะว่าที่มันเป็นแคปชั่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่โดนฮุนเซนซัดมายังไม่เคยพูดเลย
อืม อ่า
มันก็เลยเป็นข่าว นะคือไม่เคยพูดเลยเรียกว่าหายสาบสูญก็ได้ <laughs> เรียกว่าโดนอุ้มหายไปก็ได้เรียกว่านอนหลับก็ได้
ถ้าเอาตามพี่เต้นณัฐวุฒิก็คือมันไม่ได้มีวาระของการออกมาพูดเช่นไม่ได้ออกงาน
นะ เออก็คือไม่ใช่ไม่ออกงานหรอกปกติน้าไม่ออกงานน้าก็ไปหาไมค์ได้ <laughs> คือปกติน้าไปได้แต่ว่าน้ารู้เขาเรียกว่าเอางี้นะเขาเรียกว่าน้า รู้งานภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่ารู้เยอะ รู้มาก เข้าใจไหม
เออ
คือรู้เยอะเชียง
เออ
ตอนนั้นพ่อเชียงตอนนี้ลูกเชียงไง
เดี๋ยวว่าจะไม่ทักละ ภาษาที่ไหนอีกเชียงขอทราบนิยาม
มึ งว่ากันเชียงปูมีหน้าที่ทำอะไร
เยอะเหรอ
เอามึง ไอ้ที่มึงแก่แล้วไม่รู้จักคำว่าเชียงอ่ะวัยรุ่นแม่งเรียกโอ้โหเชียงนี่หว่าไอ้นี่เชียง
เดี๋ยวมึงว่ากูแก่แล้วพี่ติ่งแป๊บนึงอีเจนซี
ไม่ใช่วัยรุ่นอ่ะ
มึงรู้จักเชียงป่ะ เจนซีที่ไหน
กูแดกเหล้าคนอายุ30-40มันพูดกันเชียง
ไอ้พวกนี้มีอยู่ อันนี้เจนซี
กันเชียงอ่ะกันเชียงปูอ่ะแล้วเหลือแค่คำเดียวเหลือแค่เชียงโอ้แม่งเชียงแล้วว่าอีกคนนึงแม่งเมาแล้วอีกคนนึงยังไม่เมาไงมันก็บอกโอ้ยเหี้ยนี่แม่งเชียงก่อนดีกว่า
เอาเชียง กูขอชื่ออีคนใช้คำว่าเชียงเด็กรุ่นใหม่เลย
มึงหนีแล้ว มึงเชียงนี่หว่า
เออ
ไอ้เหี้ยโทรเฮ้ยเมียโทรมาให้กลับบ้านว่ะบอกโอ้ไอ้สัตว์นี่แม่งเชียงแล้วนี่หว่าเหี้ยแม่งเชียง
หนึ่งร้อยสองเชียงโอเคจะจำไว้ใจ
อืม อืม
แล้วก็ที่คุณทักษิณพูดพี่ติ่งพูดถึงคุณอนุทินซึ่งมันก็ได้วาระพอดีเนาะคุณอนุทินก็ช่วยหาเสียงเลือกตั้งใช่ไหมศรีสะเกษอันนี้
อ่า
ที่คุณทักษิณแปะไว้ก่อนเลยตั้งแต่วันที่9เนี่ย
เนี่ย คือพวกนี้แม่งก็เป็นพวกหมอดูอีทีอ่ะ คือคิดว่าลูกคุณอนุทินไปพูด เป็นพวก หมอดูอ่ะหมอปลายอ่ะ คุณทักษิณบอกประเทศไทยคนอยากเป็นนายกเยอะลูกชายไปเที่ยวเมืองนอกก็ประกาศเลยว่าพ่อจะต้องเป็นนายกภายในเดือนกรกฎาคมนี้นี่เดือนกรกฎาคมใช่ไหมก็เขาพูดถึงลูกชายคุณอนุทินวันนี้คุณอนุทินมาตอบป่ะนี่ ใช่ไหม
อ่า ก็ไม่รอช้าทันทีที่นักข่าวเออ
เอ้ย คนละความหมายนะ ความหมายของคุณทักษิณเนี่ย บอกว่า คุณอนุทินจะเป็นนายกเดือนกรกฎาคมนี้ก็หมายความว่าประเทศมันต้องเกิด deadlock ก็หมายว่าคุณอนุทินกับประชาชนเนี่ยจะไปจับมือกันทำให้เกิด
อืม
deadlock เพื่อตัวเองจะเป็นนายก
อืม
การออกจากพรรคเพื่อไทยไปก็เพื่อที่อยากจะเป็นนายกนี่คือความหมายของคุณทักษิณ
อืม
แล้วดูความหมายที่คุณอนุทินตอบ
อืม
คุณอนุทินนี่ตอบแบบ
เออ
หลักการนักการเมืองในประชาธิปไตยเลย คุณอนุทินบอกว่าใครก็ต้องอยากเป็นนายกป่ะ คุณทักษิณตอนไม่เล่นการเมืองก็อยากเป็นนายกป่ะ
เออใช่ก็เทียบคุณทักษิณใช่เออ
คนที่เป็นนักการเมือง อันนี้ก่อนอันนี้คุณอนุทินกวนตีนเขา
อ่า
ลูกให้พ่อเป็นนายกไม่มีมีแต่พ่ออยากให้ลูกเป็นนายกอันเนี้ยเล่นคุณทักษิณแล้วหนึ่ง
หนึ่งดอก
ส่วนตอบคุณทักษิณเนี่ยอยู่สาระสุดท้ายว่า ลูกผมไม่ได้พูดอย่างนั้นแม่งมีแค่นี้
อ่า
ไอ้สองบรรทัดแรกไม่ต้องมีก็ได้ <laughs>
<laughs> แต่ปูมาก่อน
กวนตีนไง กวนตีนกลับไง
เขาเรียกสัมบัติสำนวนเอออ่ะต่อไปได้แล้วจ้ะ
ทีนี้สาระอยู่ตรงนี้
เออ
มันผิดตรงไหนที่คนอยากเป็นนายก ถูกต้องครับ
เออ
ผิดตรงไหน ผมเชื่อว่าตอนที่ท่านทักษิณเข้ามาเมืองใหม่เป้าหมายก็คือนายกและท่านก็ทำสำเร็จก็ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลัง
เออ
ว่าคุณอนุทินก็เลยพูดว่าแน่นอนเขาก็อยากเป็นนายกหมดอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นนายกมันมีอำนาจหน้าที่ที่จะแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนทุกสุขประชาชนได้อันนั้นก็ว่าไปอันนี้ก็ว่าไปว่าเขาพูดได้แล้วเต็มปากเต็มคำเพราะว่าเขามาเป็นฝ่ายค้านแล้วไง
เออ
ไอตอนเขาอยู่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยมีคนพยายามจะถามเขาเพื่อให้เขาเปิดเรื่องนี้เขาก็ไม่กล้าเปิดหรอกเขาก็พูด
อืม
ก็พูดแตะๆหน่อยๆแต่ตอนนี้ก็พูดได้แต่ที่ฮากว่านั้นคือคุณอนุทินเนี่ย
อืม
พูดคำว่าขายชาติไง ไปหาเสียงอ่ะ
เออไปอีกที่หนึ่งเอออยู่บนเวที
เลือกตั้งซ่อมสสศรีเกษอ่ะ
เออ
นี่ประเด็นอยู่ตรงนี้
ซึ่งอันเนี้ย คือที่แม่งเปิดแล้วอันนี้ไม่ได้ตอบอันนี้เปิดเอง
อันนี้คือกูไม่ต้องการสันติแล้วกูต้องการสงครามแล้ว นี่ เฮ้ย <laughs> ยังไม่มีใครเขาว่าน้าเลยนะน้าไปเล่นเขาอย่างนี้เหรอ ใครบอกขี้ข้าเป็นคำไม่ดีเป็นขี้ข้าคนโกงอย่างนี้ไม่ดีขี้ข้าคนที่เอาเปรียบอย่างนี้ก็ไม่ดีขี้ข้าคนขายชาติไม่ดีไอ้ตอนขี้ข้าคนขายชาติเนี่ยเขาขึ้นด้วยเขาขึ้นเหมือนลุงป้อมอ่ะขี้ข้าคนขายชาติไม่ดี ผมรบมาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย
เอ้ยเขาพูดว่าเขาเลิกแต่เป็นร้อยตีไม่ใช่เหรอ
ฮะ รบมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ไม่ใช่ตั้งแต่เป็นร้อยตีเหรออะไรวะฟังคนเดียวกันปะ
แต่ มาตั้งแต่เป็นร้อยตรีด้วย แต่เป็นไอ้เขาพูดสองครั้งลุงป้อมไอ้พากูวนกลับไปเขาพูดสองครั้ง
อ๋อเหรอ
เขาพูดกับคนหนึ่งว่าผมรบมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่อีกคนหนึ่งพูดผมรบมาตั้งแต่ร้อยตรีแล้ว
อ่า เออ <laughs> เหมือนซะด้วย
กลับมาอนุทินกลับมา อนุทิน
อ๋อ <chuckles>
เดี๋ยวกูแก่ไปเรื่อยกูจะเหมือนนี่กว่านี้อีก แต่เป็นขี้ข้าประชาชนเป็นวาสนาสูงสุดของพวกเรา เดี๋ยวนี้เขาสกรีนหลังเขาว่า เป็นข้าแล้วก็วงเล็บขี้ข้าของประชาชน
อ่า
นะ แล้วด้านหน้าก็เราทำได้นี่คือแคมเปญหาเสียงของเขาเรื่องเลือกตั้งซ่อมที่ศรีเกษ
เออ
เขาบอกว่า
เออ
แล้วเขาก็หาเสียงเยอะนะหลังๆมาเขาด่าเพื่อไทยไม่เหนียมอายแล้วนะ เช่น รองประธานสภาอดีตรองประธานสภาเนี่ย คุณภราดร ปริศนานันทกุลเนี่ยก็ด่าแล้วนะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีกันหรือยังมีกินมีใช้กันหรือยังอะไรเงี้ย
เออ
พวก อะไรวะเขาบอกว่าอะไรวะ คุณอนุทินพูดว่า นายกบอกคุณเซนว่า uncle อยากได้อะไรบอกมาเคยถามพี่น้องศรีสะเกษไหมว่าอยากได้อะไรบอกมา เห็นป่ะคุณอนุทินอ่ะเขาพูดอ่ะ ใช่ไหม
เออ
ประเด็นสำคัญคือว่า
มีหลายอัน เออ
กูว่าคุณอนุทินอ่ะมันก็เรียกว่าเมาน้ำลาย คุณได้ข่าวมันเป็นรัฐบาลเขามา2 ปีด้วยนะ บอกคนศรีสะเกษเขาแบบ
อ่ะ
เฮ้ยมึงเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยมา2 ปีแล้วเฮ้ย
<chuckles> จะบอกว่าพี่อยากถามอนุทินใช่ไหม
คือถ้าบอกว่ามึงไม่ได้ทำอะไรนะ
เออ
จะบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ทำอะไรคนศรีสะเกษนะ มึงไม่ได้ทำทั้งสองพรรค
<laughs>
แต่ถ้าบอกว่าพรรคภูมิใจไทยทำ รัฐบาลก็บอกมึงก็อยู่กับกูนะ มันก็เป็นผลงานรัฐบาลเลยวะ
เออมหาชัยเลยนะ
อะไรวะ
<chuckles> มหาชัยเลยอ่ะ
มึงคุมมหาดไทยนะเว้ยเฮ้ยมึงคุมกระทรวงแรงงานมึงคุมกระทรวงศึกษาธิการ แล้วมึงคุมมหาดไทยนี่มึงยังมีช่วยอีก2ตำแหน่งนะ คือนึกออกว่าคือ
เออ
น้าคุมหมดอ่ะแล้ว2 ปีที่ผ่านมาพี่น้องศรีเกษเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยเหรอถ้าไม่ได้อะไรเลยเนี่ย มึงต้องรับกันทั้งสองพรรคนะครับคือจะไปให้เพื่อไทยมันรับพรรคเดียวไม่ได้แล้วครับคือทั้งสองพรรคแหละครับไม่ได้ทำอะไรเพื่อพี่น้องศรีเกษเลยครับ คือผมก็จำไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ คุณทักษิณพูดอะไรผมก็เริ่มไม่จำแล้วผมคิดว่าแม่งไม่น่าสนใจผมไม่จำแล้ว นึกออกป่ะผมก็จะจำอาจจะคุณอนุทินพูดเนี่ยผมจำเพราะว่าคุณอนุทินพูดเนี่ยมันเป็นการเลสประเด็นขึ้นมาใหม่เว้ย นึกออกป่ะ
เออ
ไม่เป็นขี้ข้าคนขายชาติเนี่ยแม่งเลือกอุ้ยเหี้ยพูดอย่างนี้เหรอวะ
ของใหม่ โอ้เล่นประเด็นนี้เว้ยเออ
มีเกียรติ มีกินมีเกียรติมีศักดิ์ศรีกันหรือยังพี่น้องโอ้ยเอาแม่งเอาอะไรมึงเล่นกันแล้วเหรอเนี่ยซัดกัน
เออ
คือรู้ว่าซัดรู้ว่ามันอยู่คนละฝ่ายแล้วแต่ว่าไม่คิดว่าจะเอาประเด็นนี้ขึ้นมา เพราะผมคิดว่า
เออ
คนที่จะพูดคำว่าขายชาติได้ชัดๆเนี่ยมันต้องเป็นพวกที่อยู่ในม็อบถูกป่ะคนที่อยู่ในม็อบเขาก็ยังพูดแบบเหนียมๆนะเพราะว่ายังไม่พูดแบบเหนียมๆนะแต่ว่า
อืมอืม อืม อืม
อนุทินขึ้นมาเปิดเนี่ยคือแสดงว่า คือซัดกันให้ตายเลยแต่มึงเชื่อไหม คุณผู้ชมที่รักทั้งหลายเชื่อไหมครับว่า เลือกตั้งข้างหน้าเขาจะไม่ร่วมรัฐบาลกัน <laughs> เหมือนที่กูเชื่อว่าเถรสมาคมจะไม่ทำอะไรต่อเรื่อง พระพวกนี้ ที่สะบึ้มสีกากอบอ่ะ เชื่อไหมคือเดี๋ยวก็กลับมาร่วมรัฐบาลกัน เดี๋ยวก็กลับมาร่วมรัฐบาลกันแต่ว่าจังหวะนี้มันเป็นอุบัติเหตุ มันเป็นอุบัติเหตุ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ก็เล่นกันไปคนละบทก่อน
อืม
รอให้ แผลมันหายอะไรมันคลายคือเล่นกันเดี๋ยวก็เล่นกันแค่พอคนละหนุบคนละหนับอ่ะคนละหนุบคนละหนับ
ถ้าตอนที่คุณเนวินทำในครั้งอดีตยังกลับมารวมกันได้ ครั้งเนี้ยเบากว่าเยอะ
เออ โอ้โหครั้งนี้นะ แม่งไม่ได้ตบหลังกันนะแม่งเกาหลังกัน
<laughs>
<laughs> โอ้เหี้ยคันทั้งซ้ายไงเฮ้ยมาซ้ายหน่อยดิ เอาขวาหน่อย ไอ้เหี้ยนี่ก็เล่นกูกลางหลังเลยนะโอ้โห
<laughs>
คือ
เออคือเบากว่าเยอะ
ไม่มีหรอกเชื่อดิเดี๋ยวเขากลับมาเดี๋ยวเขากลับมา
อืม
คือไม่มีอะไรหรอก
อืม
สองพรรคนี้แม่งต้องมีนโยบายอะไรที่ต่างกันสุดขั้ว ต้องต่างกันสุดขั้วนะคือแบบว่า คือ มันอยู่ด้วยกันมา2 ปีแล้วอ่ะมึงคิดออกไหมอยู่ด้วยกันมา2
อืม
ปี ช่วยกันสร้างสรรค์ประเทศ พัฒนาประเทศ ปฏิรูปประเทศมากันทั้ง2 ปีแล้วอ่ะนึกออกป่ะทั้งสองพรรคนี้ได้
อืมอืม
กันมา อยู่ๆก็ คือก็ มันกลับมาได้อะเอางี้แล้วกันกลับมาได้ รุ่นพี่ทำไว้เห็นตัวอย่างแล้ว
อืม เออคือแล้วคุณอนุทินแกก็พูดถึงประเด็นเนื่องจากแกหาเสียงที่ศรีสะเกษใช่ไหมมันเคยมีป้ายของแล้วก็เวทีของพรรคเพื่อไทยไงไล่หนูตีงูเห่าแล้วแกก็เลยเปิดประเด็นที่มันมีโค้ดมาที่บอกว่าอะไรอ่ะไล่ก็ที่นี่เหมือนกันใช่ไหมไล่หนูซื้องูเห่าไล่หนูไม่มีแล้วใช่ไหมเพราะว่าไล่ออกมาแล้ว
อืม อ่า มี ก็ซื้องูเห่าก็มีงูเห่า 3 ตัวไงในพรรคภูมิใจไทยที่ไปโหวตถอนร่าง
เออ อ่า เออ
Entertainment Complex อ่ะ
เออ
ใช่ไหมวันนี้เห็นตั้งคุณธาดามาเป็นประธานสอบ
เออเออ
ก็ปกติก็เอากันไปเอากันมาอยู่นี่แหละก็
ซึ่ง เออ
คือเอาจริงนะ คือก็ ล่อไปล่อมาคือต่างคนต่างล่อคือมันพูดได้ไม่เต็มคำหรอกเพราะว่าเอาจริงพี่หนูก็
อืม
เออ ก็พรรคพี่หนูก็มีงูเห่าพรรคเพื่อไทยก็มีงูเห่า พรรคไทยสร้างไทยก็มี
อืม
มีงูเห่าทุกพรรคอ่ะตอนนี้อ่ะก็มีงูเห่าหมดอ่ะเออมีงูเห่ากันทุกพรรคอ่ะพูดง่ายๆ
เออ เออ เพราะภูมิใจไทยก็ถูกกล่าวหาจากเพื่อไทยตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้ง66ใช่ปะล่ะไม่งั้นเขาไม่จัดเวทีหรอก
เวลา เวลามึงจะด่าใครมึงด่าที่เขาไม่ทำตามมึงอ่ะ <laughs> ถ้ามึงทำมึงจะไปด่าเขาไม่ได้ครับคำด่าแม่งไม่ศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไหม <laughs> ไอ้เหี้ยเราตาเหล่แม่งไปด่ามึงไปด่าคนอื่นตาเหล่เหี้ยเราก็ตาเหล่อยู่เหี้ยไปด่าได้ไงวะมันก็ด่าตัวเอง ก็ด่าตัวเองอ่ะมันไม่ได้อ่ะ
เออ
ถูกป่ะ
พี่ติ่งแต่ว่าขวัญมีมุมหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองซะทีเดียวนะแต่ว่าพี่ติ่งมองว่าการออกเวทีของคุณทักษิณในแต่ละรอบช่วงเนี้ยช่วงที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ชายแดนแล้วก็ต่อด้วยเสียงสนทนาของคุณแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนใช่ป่ะแล้วก็มาเวทีเนชั่นซึ่งเวทีเนชั่นเป็นเวทีที่มีคุณทักษิณเสมอนะในช่วงตั้งแต่แกกลับมาใช่ป่ะเป็นเวทีแรกตั้งแต่แกกลับมาด้วยซ้ำแล้วแกก็ออกมาได้ด้วยซ้ำใช่ป่ะแล้วก็มีซ้ำที่เนชั่นอีกในจังหวะนี้นะซึ่งพี่ติ่งมองว่าไอ้จังหวะแบบเนี้ย
อืม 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 อืม
มันบอกอะไรวะคือคุณทักษิณรู้ว่าแบบต้องกูแล้วแหละคือแบบไม่มีใครช่วยได้แล้ว
คือ
เหลือแค่ตัวแกแล้ว
ในอี กกระแสหนึ่งบอกว่ารัฐบาลไม่มีความชอบธรรม นะ คือฝ่ายค้านบอกว่ารัฐบาลไม่มีความชอบธรรมที่จะบริหารต่อไปควรยุบสภา ม็อบข้างนอกนั้นบอกเลยว่ารัฐบาลต้องลาออก สิ่งที่คนรัฐบาลพูดทุกวันทุกวันคุณภูมิธรรมพูดคุณสุริยะพูดคุณสมศักดิ์พูดคุณแพทองธารพูดเนี่ยมันไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วไง มึงนึกออกไหม มันต้องการคนที่มานำกระแสว่าเฮ้ยความหวังยังอยู่ และคนที่จะเป็น
อืม
keyword key man สำคัญก็ต้องเป็นคุณทักษิณเท่านั้นที่จะพูดคุณทักษิณมีหน้าที่ให้ความหวัง
อืม
ให้ความหวังผ่านเวทีต่างๆที่ ไม่ได้พูดบ่อยๆอาทิตย์หนึ่งพูดทีหนึ่งอาทิตย์หนึ่งพูดทีหนึ่งว่ายังหล่อเลี้ยงกระแส คือหล่อเลี้ยงพวกเดียวกันอันดับแรกเลยหล่อเลี้ยงพวกเดียวกันก่อน อันดับแรก อันดับที่สองหล่อเลี้ยงพวกที่อยู่กลางๆนะและอันดับสามก็จะบอกให้พวกนั้นว่ายังสู้อยู่ ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่เพราะนั้นเลยต้องเป็นคุณทักษิณเท่านั้นคุณใช้คุณภูมิธรรมมาบอกว่ารัฐบาลนี้มีความชอบธรรมที่ต้องบริหารประเทศต่ออีก2 ปีปัญหานั้นเราได้แก้มาแบบนี้แล้วเรากำลังแก้ต่ออย่างเงี้ยใครเชื่อ ถามว่าใครเชื่อไม่มีใครเชื่อแล้วรัฐบาลเนี่ยไม่มีใครเชื่อแล้ว
อืม อ่า
นะมันก็ต้องเป็นคุณทักษิณเท่านั้นที่จะต้องออกมาพูดทีนี้คำถามก็คือ ไอ้ที่ออกมาพูดเนี่ยมันมีอะไรว้าวมั่งไม่มันไม่ว้าวไง เราต้องเร่งทำงานภายในระยะไม่เกิน1 ปีต้องยุบสภาเนี่ยมันไม่มีอะไรว้าวแล้วไง นะถ้าจะมีอะไรว้าวตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ไอ้20 บาทตลอดสายแหละที่จะว้าวได้แต่ก็ต้องไป defend ให้ได้นะว่าเอาเงินมาจากไหนทำไมยังไม่ผ่านพรบตั๋วร่วมเลยรีบทำแล้วตุลาคมอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยรฟม.เพิ่งจะมีเงินได้ต้องไปเอาเงินรฟม.มาอีกแล้วทำปีเดียวเปล่าทำแค่เลือกตั้งหรือเปล่าไม่ได้ทำต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องตอบถามอะไรเป็นเกณฑ์20
อืม
บาทเนี่ยต้องตอบถามอันนี้อาจจะว้าวก็น่าจะว้าวเรื่องนี้นะ ดิจิตอลไม่มีอยู่แล้วใช่ป่ะ ดิจิตอลไม่มีอยู่แล้วเอาเงินไปทำโครงการต่างๆแล้วนี่พี่หนูเขาก็เพิ่งใส่มาวันนี้นะ บอกที่เอาเงิน150,000 ล้านไปลงโครงการ ก่อสร้างมันได้เงินทอนไงถ้าทำดิจิตอลวอลเล็ตมันไม่ได้เงินทอนนี่ก็เอาเงินทอนไงโอ้โหนี่ก็พูดซะกูน้ำตาไหลเลย <laughs>
<laughs> ไหนขอรื้อโครงการมหาดไทย2
โอ้โห
ปีดิ <laughs> ขอดูหน่อยดิ
โอ้โห คุณนะที่บอกเนี่ยน้าไม่บอกเลยผมแย่เลยเนี่ย
<laughs>
อ่ะก็คุณทักษิณมีหน้าที่ motivate พวกเดียวกัน อย่าหลับเอ้ยมึงอย่าหลับไอ้สัสมึงหลับมึงน็อกแน่มึงอย่าหลับนี่คือคุณทักษิณนำแล้วก็บอกคนที่อยู่ตรงกลางว่า
เออ
เอ้ย ยังมี1 2 3ที่ผมจะทำนะ ยังมีเรื่องที่จะทำนะว้าวนะ แล้วก็บอกฝั่งตรงข้ามไม่รู้ว่า ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่จากฝั่งนี้ จากอีกมุมหนึ่งของถนนเนี่ยยังมีความเคลื่อนไหวอย่างนี้อยู่
อืม
แต่สิ่งที่มันแตกต่างไปคือว่าสิ่งที่คุณพูดสิ่งคำพูดของทักษิณน่ะ มันไม่ได้เป็นคาถาที่แม่งทำให้ลอยได้แล้วไง มันเป็นคาถาที่
อ่า
เฮ้ยใครพูดก็ได้ว่ะไม่ต้องทักษิณพูดหรอกเอาภูมิธรรมพูดก็ได้ว่ะ เอาใครเป็นองค์ปฐมก็ได้ว่ะไม่ต้องทักษิณมั้งอะไรเงี้ยนึกออกป่ะเพราะว่า มันไม่ขลังแล้ว ภูมิทัศน์ของการเมืองอ่ะมันหลอกคนอื่นไม่ได้แล้วเขาบอกว่า
อืม
ด้วยรูปแบบการเมืองแบบนี้ด้วยรัฐธรรมนูญแบบนี้ด้วยอำนาจนอกระบบ2ใบอนุญาตอย่างนี้มึงคิดเหรอว่าทักษิณจะทำได้ คนเขาก็เชื่อว่ามึงทำไม่ได้หรอกมันก็ต้องกลับไปอยู่
อืม อืม
ในร่องที่บอกว่ารัฐธรรมนูญยังแก้ไม่ได้ ทหารยังปฏิรูปไม่ได้ ยากที่จะหารายได้มาทำระบบสวัสดิการของรัฐเพราะตัวเองไม่ลดรายจ่ายจากอื่นๆเลยที่สำคัญความรุงรังของระบบราชการเนี่ยไม่ได้ลดเลยเพราะแตะไม่ได้ไงเพราะแตะไม่ได้มันก็เลยไม่มี
อืม อืม
รายรับที่จะเอามาทำเรื่องระบบสวัสดิการได้ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องง่ายที่สุดถ้าคุณทักษิณจะทำเนี่ย นะเช่นเพิ่มเบี้ยยังชีพคนชราเงี้ยนะใช่ไหมเพิ่มอะไรอ่ะพวกสวัสดิการเรื่องบ้านเรื่องอะไรต่ออะไรเงี้ยมันก็ไม่เห็นว่ายังทำยากอยู่เลยทั้งๆที่เป็นเรื่องที่แบบว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องถนัดของพรรคเพื่อไทยเลย